บางทีโรงเรียนเราก็อาจจะไม่ได้ดีเด่อะไรใช่ไหมล่ะครับ ครูก็อาจจะมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมข้าวของก็อาจจะมีพังบ้างเสียบ้าง บอกใครก็เห็นแต่เป็นแบบเดิม เอ้า เราทำไงล่ะทีนี้ คือพอโตมาเนาะหลาย ๆ ครั้งเวลาเราเลือกตั้งเราคิดว่าเลือกตั้งอ๋อแล้วก็จบไปไงเขาก็ทำงานกันไป เราก็ทำงานของเราไป มารอดูอีกทีก็ตอนเลือกตั้งครั้งหน้า แต่จริง ๆ ประชาธิปไตยมันไม่ใช่แค่การเลือกตั้งยังไงล่ะครับ ซึ่งเอาจริงหลายครั้งเราก็มักจะถูกลิดรอนสิทธิ์ของเราตั้งแต่อยู่ในโรงเรียนแล้วด้วยซ้ำครับทีนี้เรามาดูว่าในโรงเรียนมีใครที่เกี่ยวข้องบ้าง ตั้งแต่ไล่ไปเลยนักเรียน คณะกรรมการนักเรียน ครูบุคลากรไปจนถึงนู่นเลย ผู้บริหาร <laughs> ดังนั้นผู้เกี่ยวข้องทั้งหลายเหล่านี้แหละครับ จะต้องเป็นตัวแปรสำคัญที่จะทำให้ประชาธิปไตยต้องเกิดขึ้นตั้งแต่ในโรงเรียนแล้ว ไม่ใช่ว่าเอะอะไรก็นักเรียนอะไรพังๆก็ทนกันไป ส่วนใครที่ทนไม่ได้บางทีก็ต้องแบบแอบไปทวีตบ่นใน Twitter เนาะถ้าเรื่องมันดังก็อาจจะได้รับการแก้ไข แต่มันไม่ใช่ไงครับ อะไรไม่ดีมันจะทนได้ยังไงเล่า ดังนั้นข้อแรก Open โรงเรียนจะต้องเปิดเผยข้อมูลออกมาก่อนเลยอันดับหนึ่ง อันนี้เป็นพื้นฐานที่สุดเลยครับ ไม่ว่าคุณจะโรงเรียนหรือว่าอะไรสเกลไหนก็ตาม อย่าหมกเม็ด ซึ่งถ้าจะให้ดีเนาะโรงเรียนก็ต้องเปิดตามมาตรฐานของ Open Education เลยว่าโรงเรียนควรที่จะเปิดเผยอะไรบ้าง นักเรียนควรที่จะรู้อะไรบ้าง อย่างเช่น พื้นที่การใช้งานเป็นยังไงบ้างจำนวนอุปกรณ์ในห้องเรียนควรจะมีอะไรจำนวนเท่าไหร่บ้างจำนวนครูต่อนักเรียนควรมีอัตราส่วนเท่าไหร่ไปจนถึงงบประมาณของโรงเรียนเลยล่ะครับ ข้อ 2 จอยครับ โรงเรียนจะต้องมีพื้นที่ให้นักเรียนเข้าไปมีส่วนร่วมเพื่อพัฒนาโรงเรียนได้ คือพอเขารู้แล้วเนาะว่าอะไรมันเป็นยังไงควรจะเป็นยังไงบ้าง เขาก็ควรที่จะมีพื้นที่ที่จะมีส่วนร่วมในการพัฒนาได้ไงล่ะครับ และที่สำคัญเขาต้องสามารถร้องเรียนแบบไม่เปิดเผยตัวตนได้ด้วยนะครับ อันนี้ถ้าทำได้เจ๋ง ข้อสุดท้าย learn ครับ อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ลงมือทำ รู้ข้อมูลแล้วสังเกตแล้วร้องเรียนแล้วสุดท้ายนี่แหละครับ มันคือการที่ทุกอย่างทุกๆคนนะครับ ได้เข้ามาช่วยพัฒนาปรับปรุง เรียนรู้ในพื้นที่เปิดพื้นที่นี้ไปด้วยกัน ก็คือเรียนรู้ด้วยกันไง ง่ายๆ ไม่เข้าใจเหรอ หมดแล้วครับ 3 ข้อ Open Joy Learn ใครฟังมาถึงตรงนี้เนาะก็จะแบบเอ้ยเฮ้ย คุณก๊อฟคะ พูดดูง่ายเนาะแต่ทำจริงมันยากค่ะ อ่ะ อันนี้มันก็ต้องเป็นสิ่งที่เราต้องช่วยกันขับเคลื่อนเนาะมันอาจจะยากหน่อยแต่มันเป็นไปได้ครับ เราต้องตั้งเป้าไว้เพื่อที่จะไปให้ถึงยังไงล่ะ เพราะอย่าลืมนะครับว่าเสียงของนักเรียนที่หลายคนมักจะละเลยกันเนี่ยเขาเป็นคนจ่ายเงินให้คุณนะ ให้บุคลากรทั้งหลาย เพื่อระบบการศึกษาทั้งหลายที่เขาขับเคลื่อนไปได้ ถ้าไม่มีนักเรียนผู้ปกครองก็จะจ่ายเงินให้คุณไหมล่ะ แต่ก็แน่นอนนะเนาะว่าการจ่ายเงินในที่นี้มันก็คงไม่ใช่ว่าแบบจะไปจิกหัวเขาอ๋อ เธอจะต้องมาดูแลฉัน เธอจะต้องมาทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ให้ฉัน อันนั้นมันก็ไม่ใช่ไง มันก็คือการที่นี่แหละจ่ายเงิน แต่สุดท้ายแล้วมันก็คือการก้าวไปด้วยกันก้าวไปได้ไกล เพราะสุดท้ายตอนนี้ประเทศไทยของเราก็อยู่ในระบอบประชาธิปไตยนะครับ เพราะบางทีเราจะไประบายใน Twitter เนาะ บางทีถ้าเกิดว่าดวงมันไม่มี คนก็อาจจะไม่มา retweet คนก็ไม่มาเจอเรื่องของเรา มันแบบต้องไปเสี่ยงดวงอะซึ่งแบบจริง ๆ แล้วมันเป็นสิ่งพื้นฐานที่โรงเรียนควรจะให้เราตั้งแต่ในโรงเรียนแล้ว ไม่ใช่ว่าพอไปไม่พอใจไประบายแล้วพอเรื่องดังถึงถูกแก้ไข แบบนี้มันก็ไม่ใช่ไง ดังนั้น 3 กลไกเหล่านี้แหละครับที่จะทำให้เสียงของทุกคนในโรงเรียนมีความเท่าเทียมกันมากขึ้น และตอนนี้ครับประเทศไทยของเราเนาะก็มีแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า We the Students ครับผมเขาจะมาช่วยเนาะในการที่อุดช่องว่างการศึกษาประเทศไทยที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่นี่แหละครับ ก็อะไรล่ะ เปิดข้อมูลไงล่ะ แล้วก็มีการเปิดให้ report แบบไม่ระบุตัวตน แล้วสุดท้ายโรงเรียนรับรู้ก็พัฒนา ถ้าเกิดว่าไม่แก้อาถ่ายรูปลงไปเลย จะได้เห็นกันจะๆแต่ถ้าโรงเรียนใครยังไม่มีก็ไม่ต้องน้อยใจไปลองติดต่อเขาได้ครับเขาก็กำลังหา partner หรือว่าขยายขอบเขตอยู่เหมือนกัน ติดต่อไปเลย บางทีแล้วนะครับ ประเทศไทยอาจจะไปได้ไกลกว่าที่คิดในเรื่องของระบบการศึกษานะ ลองดูครับไม่แน่ว่าโรงเรียนของคุณอาจจะมีความเท่าเทียมกันมากขึ้นกว่าที่เคยเป็นก็เป็นไปได้ครับ และสำหรับครั้งหน้า The Qallout จะมีอะไรน่าสนใจมาฝากเพื่อนๆทุกคนอีกนะครับผม กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนกันได้เลย แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ คัดครับ